ปอ ทฤษฎีเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พี่น้องสามคนเป็นลูกคนที่หนึ่ง การศึกษาจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คณะวิทยาการจัดการสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ ก้าวเข้าสู่วงการครั้งแรกด้วยการเป็นนายแบบ จากนั้นก็ได้รับรางวัลสุดยอดหนุ่มคลีโอในปี สองพันสี่ ก่อนเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับช่องสามโดยผลงานละครเรื่องแรกคือลิขสิทธิ์หัวใจ ก่อนจะมีผลงานการแสดงตามมาอีกมากมายในฐานะนักแสดงเลือดใหม่ของช่องสาม โดยบทบาทส่วนใหญ่ที่ได้รับและติดตาผู้ชม ก็จะเป็นแนวบ้านๆจนได้รับฉายาในวงการว่าพระเอกภูธร ปอ ทฤษฎีได้จดทะเบียนสมรสกับแวนด้ามุทธาสุวรรณ อดีตผู้ประกาศข่าวช่อง True Vision และอดีตนักกีฬาเทควันโดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังคบหากันมากว่า สิบ ปี ทั้งนี้ทั้งสองคนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือน้องมะลิ เด็กหญิงพาขวัญสหวงษ์จากนั้นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปอ ทฤษฎี ประสบอุบัติเหตุพลัดตกบันไดบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ จนกระดูกข้อต่อเชิงกรานหัก ก่อนถูกส่งตัวเข้ามารักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ จากนั้นก็หายหน้าไปเพื่อรักษาตัวอยู่พักใหญ่ โดยผลงานละครเรื่องสุดท้ายที่กำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้ คือสาวน้อยร้อยล้าน ในต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปอ ทฤษฎีป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกระดับวิกฤต เกล็ดเลือดต่ำ ก่อนจะถูกส่งตัวไปเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เข้ารับการผ่าตัดทั้งสิ้นถึง หก ครั้ง แต่ครั้งร้ายแรงสุดคือถูกตัดเท้าซ้ายและปอดด้านซ้าย เพื่อยับยั้งอาการติดเชื้อ